เลือกกระติกกับขากระติก เรื่องง่ายๆ แต่ก็อาจจะไม่รู้นะ เอาละก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องกระติก หรือว่ามีทริปนะครับข้อแนะนำต่างๆยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกระติก หรือว่าขากระติกก็ลองเขียนไปข้างล่างได้นะครับ ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าเคยเจออะไรกันมาบ้างนะ แล้วสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ลองเข้าไปทักทายกันได้ใน Line แอดของเรานะครับ อืมโอเค เริ่มกันเลยเอาละวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของการเลือกขากระติกกับกระติกนะครับบางทีก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่เราอาจจะต้องคำนึงถึงนึกถึงนะครับ วันนี้เราก็จะมีคอลเลกชันของ Elite นะครับผมกระติกน้ำของ Elite ต้องบอกว่า Elite เป็นแบรนด์ที่มีมานานมากแล้วก็นิยมทั่วโลกนะครับ ถ้าการแข่งขันต่างๆ ในทีมจักรยานต่างๆ ในทีมจักรยานที่เป็น Pro Tour ต่างๆ ส่วนใหญ่นะครับจะใช้แบรนด์ Elite กันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ Elite ก็เป็นสปอนเซอร์ Official ในการสนับสนุนนะครับ พวก Giro Vuelta Tour de France ต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะครับผมก็จะมีเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับจะมีพวกคอลเลกชันที่เป็น Giro เป็น Vuelta เป็น Tour de France นะครับผมมาออก Tour de France หมดนะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะเป็นกระติกแบบรุ่น Limited พิเศษด้วยนะครับเอาละวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกระติกกันดีกว่านะครับ แล้วก็ราคาต่างๆเลยนะครับผม อย่างแรกเลยพูดถึงเรื่องของกระติกที่อาจจะบางคนอาจจะสนใจอยู่นะตอนนี้เป็นพวกกระติกแบบทรง aero แบบนี้นะครับผม นี่นะครับมันดีไม่ดียังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่ากระติกพวกนี้ข้อดีนะครับก็คือช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความ aerodynamic นะครับถ้าเกิดว่าเราสนใจในเรื่องเกี่ยวกับความ aero บางทีเราโอ้โหลงทุนไป เรียกว่าเป็นหลายๆแสนแล้วนะครับ กับเฟรม aero ของเรา Integrate Bar and Stem ซ่อนสายทุกอย่างนะครับผมชุดเชิ้ต aero หมดนะครับ บางทีในเรื่องเกี่ยวกับกระติกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถที่จะเพิ่มเติมแล้วก็เติมเต็มในเรื่องเกี่ยวกับความ aero ได้นะครับ พวกนี้ก็ช่วยให้ รถของเรานะครับลู่ลมมากขึ้น สังเกตว่ารถใหม่ๆ เดี๋ยวนี้นะครับ อย่างเช่น บี เอ็ม ซี นะครับผมก็จะมีเรียกว่าเป็นแบบ integrate มีช่องแบบเป็นสำหรับกระติกให้มัน aero เพิ่มขึ้นนะครับผมมีการแบบเว้าที่ขากระติกต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความ aero นะครับหรือว่าอย่าง Cannondale อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกระติกพิเศษของเขาเลยที่แบบว่ากลมๆ แล้วข้างๆ เป็นตัดตรงนะครับเพื่อความ aero มากขึ้นนะครับตัวนี้ ปัจจุบันนะครับ marginal gain หรือว่าการแบบว่า หรือว่าความเร็วเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใส่เข้าไปในกีฬาจักรยานเพื่อให้เกิด performance ที่ดีที่สุดนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พูดถึงนะครับก็คือเรื่องของกระติก aero ต่างๆ เหล่านี้นะครับก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความ aero ได้นะครับโดยเฉพาะพวกที่ขี่ ที ที Time Trial นะครับผมกระติกที่อยู่ในเฟรมของเขาส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกระติก ที่เป็นทรง aero นะครับบางคนอาจจะ มีกระติกที่อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นกระติกด้านหลังนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะถนัดกระติกที่ตัวเฟรมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ road bike ต่างๆ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมก็ในเรื่องเกี่ยวกับความ aero นะครับ ใครสนใจก็จะเป็นกระติกตระกูลนี้นะครับที่หน้าตาแบบนี้เลยครับ แปลกๆหน่อยนะครับผม ซึ่งก็จะมี สอง ตัวนะครับ มีตัว Chrono ซี เอ็กซ์ เฉยๆ แล้วก็ Chrono ซี เอ็กซ์ Carbon นะครับ น้ำหนักก็ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ รูปทรงทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ตัวคาร์บอนตัวรางของเขาเนี่ยก็จะผลิตจากคาร์บอนก็จะเบากว่านิดหนึ่งนะครับผม ตัวรางนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก กรัมนะครับผม ตัว Chrono ซี เอ็กซ์ นี้นะครับผม ราคานะครับก็จะมี สอง ตัวคาร์บอนเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นชุดอย่างนี้เลยก็คุ้มนะ มาทั้งกระติกมาทั้งขากระติกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ธรรมดานะครับ อ่าก็จะเป็นตัว หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ มาเป็นชุดนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย ต่างกันที่น้ำหนักอย่างเดียว สนใจก็ ไลน์แอดมาได้นะครับผมเอาลืมบอกไปนะครับ น้ำหนักรวมนะครับ ถ้าเป็นตัว ตัวธรรมดาแล้วกันนะครับ น้ำหนักรวมทั้งกระติกแล้วก็คาร์บอนก็อยู่ที่ประมาณ อ่ากระติกแล้วก็ขานะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด กรัมนะครับสำหรับตัว Chrono ซี เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือ Chrono ที ที อ่ะตัวนี้เพิ่งจะออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็น เทคโนโลยีที่รวมนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความ aero นะครับ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับความ practical หรือว่าความสะดวกสบายนะครับของกระติกธรรมดาไว้ด้วยกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับดูเผินๆเหมือนจะเป็นกระติกธรรมดานะ แต่จริงๆแล้วนะครับตัวนี้มัน ดูจากตรงนี้อ่าตัวนี้นะครับมันเล็กกว่ากระติกธรรมดานะครับ มันแค่ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะกระติกธรรมดาจะ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีความผอมนะครับของกระติกมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกระติกนี้ไม่สามารถที่จะไปใส่กับราง หรือว่าไปใส่กับพวก ขากระติกแบบทั่วไปได้นะครับ เขาก็เลยมาพร้อมขากระติกของเขาเองนะครับ เป็นกระติกพร้อมด้วยขาของเขาเองเลยนะครับ ซึ่งก็ narrow หรือว่าแคบกว่านะครับ aero กว่าก็ใช้ได้ทั้ง road bike แล้วก็ ที ที นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที ที ที่เอามาใช้นะครับ เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับ ความ performance นะครับ ที ที อาจจะสนใจมากกว่าเท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่าใช้ได้หมดนะ road bike ที ที bike ใช้ใช้ตัวนี้ได้หมดก็ aero ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้ง่ายกว่าตัวที่เป็น ตัว แบบสามเหลี่ยมก็อ่ะสามเหลี่ยมแล้วกันตัวแบบนี้นะครับ ก็ลืมบอกเลยว่าข้อดีข้อเสียนะครับ ก็คือข้อดีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับกระติกพวกตระกูลพวกนี้ก็คือ aero มากขึ้น แต่ข้อเสียนะครับก็คือบางทีการที่เราจะใส่ใส่ถอดถอดนะครับ มันอาจจะต้องมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกระติกทั่วไปที่แบบว่าปุ๊บแบบยัดลงไปง่ายๆแบบนี้นะครับ กระติกพวก aero พวกนี้นะครับ เวลาใส่มันจะต้องลงล็อกของเขา เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยอาจจะต้อง มีวิธีนิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะต้องลงล็อกของเขาพอดีอ่ะมันติดกระดาษนะอ่ะตรงนี้สมมุติเวลาใส่นะครับ มันก็จะมีร่องของเขา แบบนั้นนะครับ ก็ต้องใส่ให้ลงร่องนะครับ จะใส่แบบว่าจากด้านข้างไม่ได้นะครับ จากด้านบนไม่ได้ มันต้องใส่ เข้ามาตรงร่องของเขาพอดีเป๊ะแบบนั้นนะครับผมเวลาถอดออกนะครับ หรือว่าเอาออกก็ต้องมีการบิดนิดนึงนะครับ บิดบิดนิดนึงให้ออกจากร่อง ดึงตรงๆไม่ได้นะ ต้องบิดนิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับ ผมก็อาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับ ใช้ไปสักครั้งสองครั้งก็จะเริ่มชินนะครับผมอ่ะและนี่ครับก็คือ กระติกที่เป็นทรง Aero ต่างๆอ้อลืมบอกนะครับ กระติกพร้อมด้วยขากระติกมีน็อตอะไรอยู่ข้างในเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ สามพันหกร้อย นะครับ น้ำหนักของเขานะครับก็คือ กระติกอยู่ที่ สิบเก้า กรัมเท่านั้นเอง โอ้อ๋อไม่ใช่โทษขากระติก สิบเก้า กรัมเบามากนะ แล้วก็ตัวกระติก ห้าสิบสาม กรัมนะครับ ก็ถือว่าเบามากเลยนะครับ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งๆ ระหว่าง Aero กับกระติกทรงธรรมดา อ่ะ ทีนี้เรามาดูกระติกทรงทั่วไปดีกว่านะครับ นี่ อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้เป็น Elite Fly นะครับ ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็น กระติกที่เบาที่สุดณตอนนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นกระติกที่น้ำหนักเบาที่สุดนะครับ แล้วก็นอกจากเบาแล้วนะครับ เขาก็มีการทดสอบแล้วว่าให้ flow หรือว่าให้ปริมาตรของน้ำนะครับในการบีบแต่ละครั้งฟืดฟืดนะครับ ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ แล้วก็ได้เยอะกว่ากระติกอื่นๆ ซึ่งกระติกเนี่ยเขาก็มีการวิจัยมาแบบอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสด้วยมือของเราปกติแล้วนะครับ เราจะรู้สึกว่ากระติก Elite เนี่ยนะครับ มันน้ำหนักเบากว่ากระติกทั่วไปนะครับ แล้วก็นิ่ม นิ่มกว่ากระติกทั่วไปนะครับ จับแล้วจะสัมผัสจะรู้สึกเลยนะครับ ว่าจะนิ่มกว่านะครับผม ซึ่งผมก็ใช้กระติก Elite มาตลอดนะครับ ก็จะมีของ casttelli ของอะไรก็จะเป็น Elite เหมือนกันนะครับผม เป็น กระติกที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาพอๆกับกระติกทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าเบากว่านิ่มกว่านะครับผม แล้วก็ดีไซน์ใหม่ของเขานะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าจะมีแบบว่า texture นะครับ หรือว่าจับไปแล้วเนี่ยจะมีแบบขีดขีดขีดมีร่องๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้จับกระชับมือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเกี่ยวกับการถลอกนะครับ ดึงเข้าดึงออกนะครับ ไอตัวร่องพวกนี้นะครับ ดีไซน์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะ แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการถลอกนะครับ เพราะว่าไม่มีลายบนนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็มันค่อนข้างจะจับได้ grip ได้แน่นมากขึ้นนะครับผม เนี่ยแหละ อันนี้เป็นอันที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ จิ๋วเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่จะหายากหน่อย แล้วก็จะมีไซส์เนี่ยนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ห้าร้อยหรือห้า อ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะกระโดดไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็กระโดดไปเกือบลิตรเลย เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม แต่ว่าอันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าอาจจะติดเฟรมได้นะครับ บางเฟรมอาจจะใส่ไม่ได้นะ ต้องลองเช็คดูก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเกิดรีบเลย โอเค อันนี้นะครับ อ่า ราคานะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันหมดนะครับ ทั้งรุ่นที่เป็น Limited Edition ก็มีนะครับผม มีเป็น อันนี้เป็น Giro อ้าวเป็นเวลต้านะครับเวลต้าครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับเวลต้าก็จะมีหลายลายเหมือนกันนะครับผมเวลต้าแดงนะครับมีจีโร่นะครับเป็นสีชมพูดำแบบนี้นะครับแล้วก็ลายคลาสสิกลายทั่วไปแบบนี้มีให้เลือกหลายสีมากเลยนะครับราคา สามร้อยห้าสิบ บาทติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องของขากระติกนะขากระติกนี่ก็มีแบบให้เลือกแบบอย่างเยอะเลยนะครับที่หน้าด้านหน้าของผมนี้เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าตระกูลวิโคนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบค่อนข้างจะ modern นะครับซึ่งใน Tour de France ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นรุ่นประมาณพวกนี้นะครับผมที่นิยมใช้กันสำหรับ road bike นะครับข้อดีของเขาก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความกระชับนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับใช้ใช้ไปกระติกกระเด็นหล่นนะครับแล้วก็เป็นอ่าเป็นพลาสติกที่เขาเรียกว่าทำมาอย่างดีนะครับทนทานแน่นหนาครับสีเสืออะไรไม่ไม่ลอกแน่นอนนะครับก็จะมีหลักๆสองตัวนะครับเป็นรุ่นที่เป็นคาร์บอนคาร์บอนก็คือเป็นสีแบบนี้นะครับดำๆแบบนี้นะครับผมดำด้านแบบนี้น้ำหนักจะเบากว่านะครับแต่ราคาถูกกว่างงไหมเออผมเห็นราคาแล้วก็งงนะครับตัวนี้น้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัมนะครับตัวนี้น้ำหนัก ยี่สิบเก้า กรัมนะครับก็ตัว เขาเรียกว่า เอฟ อาร์ พี นะครับตัว Fiber Reinforced นะครับตัวนี้จะน้ำหนัก หนักขึ้นมานิดหนึ่งไม่เยอะนะนิดเดียว หนักขึ้นมา หนักขึ้นมานิดนึงนะครับแค่สี่กรัมนี่แบบโอ้โหน้อยมากนะครับแต่ว่าอันเนี้ยข้อดีของเขาก็คือมีสีต่างๆให้เลือกได้เยอะนะครับผมแล้วก็พวกสีพวกนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะลอกนะครับคงทนนะครับมีสีเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามองเข้าไปใกล้ๆนะครับตัวสีพวกนี้นะครับก็จะมีเหมือนเกล็ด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 เป็นแบบเกล็ดสายลุ้งเกล็ดสีทองใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับผมสวยมากเลยนะถ้ามองใกล้ๆเนี่ยสวยเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่สีมีเงินมีทองมีสีแบบว่า ออก ม่วงม่วงนะครับอันนี้น้ำเงินนะครับออกออกม่วงม่วงแดงแดงนะครับผมอ่าช่วงนี้นะครับก็ราคานะครับถ้าตัวคาร์บอนนะครับ ยี่สิบห้า กรัมอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบ บาทนะครับตัวที่เป็นตัวแกลมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแต่สวยนะสีมันแบบวิงวิงมากเลยอ้าวแล้วก็พวกนี้ก็ใช้ดีครับไม่ต้องกลัว พวกกระติกของเรากระเด็นหลุดนะครับผมอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัว T-Race นะครับ T-Race ก็จะมีจริงๆนะมี T-Race กับ T-Race Carbon นะครับแต่ว่าตอนนี้ T-Race Carbon หมดนะ T-Race ธรรมดานะครับ T-Race ธรรมดานะครับน้ำหนักก็พอๆกันนะครับยี่สิบเก้ากรัมนะครับเป็น Fiber Reinforced เหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือนอกจากน้ำหนักเบาทนทานแล้วนะครับจุดเด่นของเขาก็คือตัว T ที่อยู่ข้างๆนะครับอันนี้สามารถใช้กับเฟรมที่เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยได้นะครับผมอย่างเช่นเฟรมเสือภูเขาของผมนะครับช่องสามเหลี่ยม ช่องสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเล็กนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ เป็นพวกนี้ปกตินะครับบางทีนะครับเวลาใส่ถอดนะครับมันต้องดึงขึ้นมาตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการติดเฟรมได้บ้างโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใส่กระติกแบบเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับติดเลยนะครับผมก็จะเลือกใช้แบบเป็นอย่างนี้ครับเป็นพวก T-Race ข้อดีของเขานะครับก็คือมันสามารถใส่จากด้านข้างโหลดจากด้านซ้ายโหลดจากด้านขวาได้ง่ายกว่านะครับไม่จำเป็นต้องโหลดข้างบนอย่างเดียวละโหลดซ้ายโหลดขวาก็ได้นะครับมันหาที่ลงได้ง่ายกว่านะครับอันนี้สำหรับใครที่ใช้เฟรมที่ไซส์เล็กหน่อยนะครับอันนี้ผมว่าดีเลยนะครับเสือภูเขาอะไรอย่างนี้ผมก็ว่าอันนี้ใช้ได้ดีนะครับ T-Race นะครับผมราคาถูกด้วยห้าร้อยบาทนะครับสำหรับตัว T-Race นะครับผมน้ำหนักก็โอเคนะครับยี่สิบเก้า กรัมอันไหนๆเราพูดถึงเรื่องของ เอ็กซ์ ซี หรือว่าเสือภูเขากันแล้วนะครับนอกจากตัว T-Race นะครับก็จะมีตัวที่เป็นสำหรับเสือภูเขาโดยเฉพาะก็มีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับอันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่า มันสามารถที่จะโหลด ตัวกระติกได้นะครับเพราะว่าตัวยึดของเขาเนี่ยอยู่ศูนย์ถ่วงต่ำนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย ทำมาให้แน่นเหมาะกับตัวผู้ที่ใช้ เอ็กซ์ ซี มากเลยนะครับสามารถที่จะใส่จากด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องติดเฟรมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เฟรมเสือภูเขาก็จะมีปัญหาเรื่องสามเหลี่ยมค่อนข้างที่จะเล็กนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตระกูล Carnival นะครับ เอ็กซ์ ซี นะครับตระกูล เอ็กซ์ ซี ตัวนี้แค่หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสีสีนะครับก็จะเป็นดำแล้วครับดำกับมีขาวนิดนึงดำกับแดงนิดนึงดำกับดำแล้วก็สีเทานะ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับ Carnival นะครับก็จะมีตัว Rocco ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคาร์บอนนะครับแพงขึ้นมาหน่อยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็ดีไซน์เหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นคาร์บอนนะครับผมนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวที่เป็นจับซ้ายนะครับผม Prism นะครับ Prism X ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือบางทีนะครับเฟรมมันเล็กจัดเนี่ยเราสามารถที่จะโหลดจากด้านข้างได้นะครับไม่จำเป็นต้องโหลดตรงหรือว่าโหลดเฉียงเข้าไปนะครับสำหรับใครที่เฟรมเล็กจัดนะครับ Prism Left แบบนี้ก็ได้นะครับใช้มือซ้ายในการโหลดนะครับใครที่ถนัดโหลด กระติกด้วยมือซ้ายแบบนี้นะครับเฟรมเล็กๆเนี้ยตัว Prism นะครับก็ Prism Left หกร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็ดีนะสำหรับ เอ็กซ์ ซี หรือว่ารถ Touring ต่างๆนะครับสามารถที่จะมาวางตำแหน่งที่เป็นตัว fork นะครับหรือว่าตัวตะเกียบอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอามาใช้พวกนี้ได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวราคาประหยัดนะครับ เอ แอล เอ นะครับตัวนี้นะครับก็ดีไซน์นะครับก็คล้ายๆกับตัว Elite ตัว Vigo ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว เอ แอล เอ นะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับราคาก็จะประหยัดลงมานะครับก็จะเป็น เอ แอล เอ นะครับราคามี สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ เอ แอล เอ Skin นะครับก็จะมีสองสีนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่โอ้โหมีขากระติกให้เลือกเยอะมากเลยนะครับผมโต๊ะนี่ใหญ่ไม่พอนะครับผม หรือว่าเราก็เลือกกันตามที่เราถนัดแล้วก็ชอบแล้วกันนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ Elite ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำที่มีให้เลือกแบบเยอะนะครับ ข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเสือหมอบธรรมดานะครับ พวกนี้นะครับก็เหมาะเพราะว่ามันโหลดง่ายนะครับโหลดตรงๆได้เลยนะครับ แต่ว่าเสือภูเขาก็จะมีรุ่นรุ่นที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับ สาย ที ที ก็มีนะครับผมหรือว่าสายเสือหมอบแต่ว่าอยากได้ความ aero ก็เอาพวกนี้ไปลองใช้ได้นะครับ ถ้าถามส่วนตัวนะครับ ผมก็เลือกใช้ Elite ตลอดนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเบาแล้วก็นิ่มนวลนะครับ นั่นแหละครับก็ Elite ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีแบบกระติกและขากระติกให้เลือกเยอะที่สุดแล้วนะครับ ใน Tour de France ก็มีกันแบบเยอะแยะมากมายนะครับกระติกแต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับผมที่เราชื่นชอบนะครับผมก็ผมก็มีหลายแบบนะครับที่เอามาทดลองทดลองอันไหนดีไม่ดียังไงก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเพราะว่าแต่ละอย่างก็เหมาะกับแต่ละคนนะครับผมอันนี้ก็อย่างเสือหมอบต่างๆนะครับ พวกนี้ก็ work เลยนะครับใช้ได้ดีนะครับ ส่วนเสือภูเขานะครับก็อาจจะต้องเลือกเป็นอะไรที่มันเป็น side load นะครับแบบพวกอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตระกูล เอ็กซ์ ซี ก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับกระติกต่างๆ นานานะครับ อย่าลืมทำความสะอาดบ้างนะครับผมซึ่งข้อดีของ Elite เนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ มันจะมีจุกอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็แค่ดึง ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ หรือว่าใช้แปรงแบบว่าทำความสะอาดขวดนะครับ แยงเข้าไปทำความสะอาดได้ง่ายนะครับทำความสะอาดเสร็จก็แปะไป แบบนี้ง่ายๆนะครับผม ถ้ายี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอาจจะยุ่งยากนิดนึงหรืองัดกันเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า Elite เนี่ยใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยทำความสะอาดกระติกของตัวเองนะครับ ลองไปแกะดูนะครับ บางทีจะมีคราบดำๆอิ่วๆแบบเยอะไปหมดนะครับ ก็จะ คิดใหม่แล้วกันนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วก็อาจจะไม่อยากดื่มน้ำเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะวันนี้ก็แวะเวียนมาหานะครับ แล้วก็เอาเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมาฝากกันนะครับผมยังไงก็ปั่นต่อไปนะครับ ขอให้มีความสุขแล้วเจอกันอ๋ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ